ออร่าพุ่งน้องแอลลี่ ยิ่งโตยิ่งสวยท้าพิสูจน์ด้วยภาพนี้ เป็นศิลปินเต็มตัวแล้วล่ะค่ะสำหรับน้องแอลลี่อชิรญา นิติพนลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของอ่ำอมรินทร์กับอดีตภรรยาอย่างจอยอัจฉริยา โดยเพลงที่ทำให้คนรู้จักน้องแอลลี่ทั่วบ้านทั่วเมือง คงจะหนีไม่พ้นเพลง How to Love ซึ่งเพลงนี้ได้ร้องคู่กับแรปเปอร์ชื่อดังของเกาหลีอย่างเก นอกจากนี้ผลงานทางด้านบันเทิงของน้องแอลลี่ยังมีออกมาให้ได้ติดตามกันอยู่เรื่อยๆ นอกเหนือจากผลงานเพลงและผลงานโฆษณาแล้ว อีกหนึ่งเรื่องที่สามารถตกแฟนคลับได้เป็นจำนวนมากคงจะหนีไม่พ้น หน้าตาที่น่ารักบวกกับนิสัยที่น่ารักของน้องแอลลี่ อย่างภาพล่าสุดที่เธอได้โพสต์ลงอินสตาแกรมนั้น ต้องบอกเลยว่าสาวน้อยคนนี้นั้นยิ่งโตยิ่งสวย ในภาพจะเห็นว่าน้องแอลลี่อยู่ในชุดเสื้อเชิ้ตสีขาวพร้อมท่านั่งชิลๆ โดยภาพนี้สามารถเรียกยอดกดไลค์ไปได้มากถึง 200,000 กว่าเลยล่ะค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจาก entertain ที่นี่ .com ด้วยค่ะ